เอาละครับสวัสดีผู้ชมนะครับผม vatanabe กลับมาพบกันอีกครั้งในนิยายวายเรื่องวสันต์ของเตโชโดยคุณนักเขียน Chaleeisis ตอนที่ห้านะครับ ถ้าใครสนใจ E - Book ของนิยายเรื่องนี้ก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับทักไปสอบถามผู้นักเขียนได้เลยนะเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนั้นไปฟังกันเลยครับ ตอนที่ห้า จีบ ทำไมทำหน้าแบบนั้นล่ะ ไปโดนอะไรมา ทำไมเลือดถึงได้เต็มตัวแบบนี้ พี่ไม่ต้องห่วงนะไม่ใช่เลือดผม อีกอย่างคือผมไม่ได้ฆ่าใครตายทั้งนั้น ค่อนข้างมั่นใจว่าตัวเองไม่ได้พลาดพลั้งทำให้ใครตายจริงๆเตโชยิ้มแฉ่งให้คนเป็นพี่ก็จะเดินเข้ามาด้านใน ตอนนี้เป็นเวลาเกือบสองทุ่มแล้ว มันเป็นเวลาที่ร้านปิดทำการแล้วเรียบร้อย วสันต์ยืนมองเขาอยู่อย่างนั้น ดวงตาสีปีกกามองกันอย่างสำรวจความจริงเจ้าตัวก็ได้รับบาดเจ็บแต่ถือว่าเล็กน้อยมากๆก็เทียบกับคู่กรณี ในอดีตของเตโชการทะเลาะวิวาทเกิดขึ้นได้ง่ายมากเจ็บกว่านี้ก็เคยมาแล้วเพราะงั้นบาดแผลที่ติดตามเนื้อตามตัววันนี้ถือว่าเจ็บจิบ ไม่เจ็บเท่าไหร่ โอ้ย เขาเผลอร้องเสียงดังเมื่อมือเรียวของคนพี่กดเข้าที่รอยช้ำ ทำไมพี่มือหนักอย่างนี้ ดื้อ คนดื้อมุ้ยหน้าใส่ทันที เปล่าสักหน่อย มันมีเหตุให้ต้องทะเลาะวิวาทต่างหากล่ะ ไปอาบน้ำก่อนดีกว่า เดี๋ยวพี่ทำแผลให้ เอ่ยด้วยน้ำเสียงเป็นห่วง ตามพี่มาทางนี้ ซึ่งคำร่างหนาก็เดินนำไปยังประตูด้านหลังก่อนพาคนเจ็บขึ้นไปยังชั้นสองของร้าน แต่โชเดินตามหลังคนเป็นพี่ขึ้นไปอย่างไม่อิดออด ดวงตาสีควันบุหรี่ลอบสังเกตรอบๆพยายามจดจำภาพของทิวทัศน์ที่ตัวเองไม่เคยเห็น จริงอยู่ว่ามาที่นี่หลายครั้งในตลอดระยะเดือนกว่าๆที่ผ่านมา แต่เขาได้สิทธิ์อยู่เพียงแค่ด้านล่างเท่านั้น การขึ้นมาบนชั้นสองนี่ถือว่าเป็นครั้งแรก วสันต์คงมีห้องนอนส่วนตัวอยู่ที่ร้านแน่ๆ เมื่อครั้งก่อนที่เขามาหาคนพี่ก็มีแอบถามบ้างว่าปกติแล้วเจ้าตัวนอนที่ไหน นอกจากที่ร้านนี้ เขาได้รู้มาว่าอีกฝ่ายมีคอนโดส่วนตัวอยู่ในย่านคนรวย ก็ไม่ได้ผิดคาดไปจากที่คิดเท่าไหร่ เดินเข้ามาในห้องนอนของคนโตกว่า มันเป็นห้องนอนที่ดูไว้เพื่อนอนจริงๆ ในห้องมีเฟอร์นิเจอร์ไม่เยอะนักคลุมโทนสีเทาดำเหมือนกันทั้งหมด ในขณะที่กำลังสังเกตไปรอบๆห้อง ผ้าขนหนูผืนใหญ่ก็ถูกส่งมาให้ก่อนที่มือเรียวจะดันหลังเขาให้มาหยุดอยู่ที่หน้าประตูห้องน้ำอาบน้ำซะ มีอะไรก็เรียกพี่ เดี๋ยวพี่เตรียมเสื้อผ้าไว้ให้ ขอบคุณนะครับ รับคำก่อนเดินเข้ามาในห้องน้ำแล้วเริ่มต้นชำระล้างร่างกายของตัวเอง แต่โชมองบาดแผลที่หลังมือด้วยความรู้สึกหลากหลายการใช้แค่หมัดรับมือกับพวกที่มีอาวุธนั้นไม่ง่ายเท่าไหร่แต่ด้วยประสบการณ์การต่อสู้ในอดีตก็พอทำให้เขารู้ว่าต้องรับมือกับมันยังไง ถ้าอีกฝ่ายมีอาวุธทำยังไงก็ได้ให้อาวุธมันตกมาเป็นของเราก่อน วันนี้เขาใช้ไม้เบสบอลฟาดไอ้พวกนั้นไปหลายทีเหมือนกัน แต่ไม่รู้เลยว่า พวกมันจะหลาบจำกับความเจ็บปวดนั้นไหม ไม่แน่ว่าอาจจะพักไม่เท่าไหร่แล้วก็กลับมาเอาคืน มาซึ่งซึ่งหน้าก็ไม่กลัวนักหรอก หรือต่อให้ลอบกัดก็ไม่ได้รู้สึกกลัวเหมือนกัน ใช้เวลาสักพักในการอาบน้ำชำระล้างคราบสกปรกออกจากร่างกายพอเนื้อตัวสะอาดถึงได้รู้ว่ารอยแผลถูกทิ้งไว้ตรงไหนบ้าง เชื่อได้เลยว่าเดี๋ยวมันจะต้องเป็นรอยช้ำแน่ๆแต่เอาเถอะ ช้ำวันนี้ได้อีกไม่กี่วันก็หาย ขอแค่เหล่าเพื่อนรักไม่มาจิ้มจึกๆที่รอยแผลก็พอ เตโชใช้ผ้าขนหนูพันเอวเอาไว้หมิ่นเหม่แล้วเดินออกจากห้องน้ำพบกับร่างหนาที่นั่งรออยู่ปลายเตียง แววตาดุของคนพี่มองกันนิ่งๆรู้สึกขนลุกขึ้นมายังไงอย่างนั้น เสื้อผ้าพี่น่าจะหลวมนิดหน่อย แต่คงใส่ได้ ส่วนชั้นในพี่เตรียมของใหม่ให้ ขอบคุณครับ เอ่ยรับคำก่อนเดินไปนั่งลงข้างๆวสันต์ เท่มะ อะไรเท่ รอยสักผม ไม่พูดเปล่าแต่เขาเอียงหัวไหล่ที่มีรอยสักรูปมังกรให้ดู สักตอนเรียนจบใหม่ๆครับ ผมจำได้ว่ามันเจ็บมากเลย กว่าจะจบงานเนี่ยแทบตาย ไว้ถ้าพี่สักให้ เตจะรู้ว่าพี่มือเบา ไม่จริงหรอกเมื่อกี้พี่กดที่รอยช้ำผมซะแรงเลย เนี่ย พูดเสียงอ่อนก่อนยืดแขนตัวเองที่มีรอยแดงไปให้คนด้านข้างดู ตรงนี้เลยเห็นไหมว่ามันแดงกว่าตรงอื่น แล้วทำไมถึงไปมีเรื่องได้ฮะ ก็ เตโชผ่อนลมหายใจพลางทำท่าทีอินออด พี่เช็ดผมให้หน่อยสิ เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังไปด้วย เงื่อนไขเยอะนักนะ แล้วพี่จะไม่ทำเหรอ ถามพลางแทรกทำหน้าเศร้า ผมเจ็บมาทั้งตัวแรงจะยกแขนยังไม่มีแล้วเนี่ย แล้วถ้านั่งปล่อยให้ผมแห้งเอง มีหวังไม่สบายพอดี ถ้าผมไม่สบายขึ้นมาพี่จะดูแลไหมครับ <laughs> ทีนี้เราพูดเก่งเชียวนะ พูดเก่งมาตั้งแต่แรกแล้วเธอ ทำหน้าแป้นแล้นใส่คนพี่ที่ยอมเช็ดผมให้แต่โดยดี แต่โชทำเพียงหลับตาพริ้มยังไม่ยอมเล่าเรื่องที่เพิ่งไปเจอมา ร่างหนาของวสันต์นั่งซ้อนอยู่ด้านหลัง มือของคนโตกว่าใช้ผ้าขนหนูผืนเล็กซับเรือนผมที่เปียกน้ำของคนเจ็บอย่างทนุถนอม เขาได้แต่สงสัยว่าอีกฝ่ายไปทำอะไรมาถึงได้อยู่ในสภาพแบบนี้ แต่ถึงอยู่ในสภาพนี้ก็ยังดูโอเค ยังตอบปากต่อคำแถมยิ้มให้กันอย่างน่าหมั่นเคี้ยวได้ แบบนี้จะไม่ให้บอกว่าดื้อได้ยังไงและอีกอย่างคือถึงจะเพิ่งรู้จักกัน แต่เตโชไม่มีท่าทีเคอะเขินอะไรต่อเขาเลย อย่างในตอนนี้ก็สามารถนั่งให้เขาเช็ดผมให้ได้ทั้งๆที่ตัวเองมีแค่ผ้าขนหนูพันอยู่รอบเอวแค่ผืนเดียว ร้ายมากจริงๆ เต รู้แล้วนะครับอย่าทำเสียงดุสิ เตโชเอ่ยพร้อมเงยหน้ามองกัน แต่จะว่าไป ผมก็ชอบเวลาพี่ทำเสียงดุนะ ไหนลองเรียกชื่อผมอีกรอบสิ เตโช ดีชะมัด เจ้าตัวขยับขึ้นมาก่อนแผ่บนเตียงหลังจากที่ผมแห้งมือเรียวหยิบผ้าห่มมาคลุมตัวเองก่อนม้วนให้เหมือนโรอันใหญ่ ก่อนจะมาหาพี่ผมไปเขตสี่มา วันนี้มีเด็กในกลุ่มของผมโดนรถชน เป็นอะไรมากหรือเปล่า บาดเจ็บสาหัส มันไม่ใช่อุบัติเหตุครับ พวกมันตั้งใจ เพราะฝ่ายนั้นตั้งใจ เตก็เลยไปจัดการเหรอ ใช่ เจ้าของดวงตาสีควันบุหรี่สบมองนิ่งๆฟังแบบนี้แล้วพี่ว่ามันดูโง่ๆมะ ไม่หรอก แต่มีเหตุผลของเตอยู่แล้ว พี่ไม่คิดว่ามันโง่หรืออะไรหรอก หรือต่อให้มันดูโง่ๆก็ไม่เห็นเป็นไรนี่ วสันต์เอ่ยพลางลูบหัวคนน้องที่โผล่มาจากผ้าห่ม แล้วหลังจากนี้จะทำยังไงต่อล่ะ ถ้าคิดแบบง่ายๆพี่ว่าเรื่องมันไม่น่าจบเนอะ มันไม่จบอยู่แล้วครับก่อนหน้านี้เมื่อวันที่พี่พาผมไปสุสานวันนั้นผมก็เพิ่งไปเขตสี่เพื่อพาเด็กที่มีเรื่องไปขอโทษ แต่ทางนั้นก็ไม่รับคำขอโทษ แถมพูดจาไม่ค่อยดีใส่ผมเลยประกาศไปว่ากลุ่มเด็กหนีออกจากบ้านของเขตสามจะไม่ล่วงล้ำเข้าไปในถิ่นของเขตสี่เอง เด็กเขตสี่ก็ห้ามเข้ามาในเขตเราเหมือนกัน แต่พวกนั้นก็ไม่จบ ใช่ครับ เด็กของผมโดนรถชนในเขตสามมีภาพกล้องวงจรปิดเป็นหลักฐานตอนแรกเราแจ้งตำรวจแต่ว่ามันไม่ได้เรื่องนะครับผมก็เลยบอกตำรวจไปว่าเดี๋ยวจัดการเอง หลังจากนี้ต้องระวังตัวให้มากนะ เป็นห่วงเหรอครับ ใช่สิ ต้องเป็นห่วงอยู่แล้ว เจ้าตัวบอกก่อนจะลุกไปหยิบกล่องยา เดี๋ยวพี่ทายาให้ ลุกก่อนเร็ว เตโชคลายตัวออกมาจากผ้าห่มก่อนจะขยับไปนั่งปลายเตียงให้คนพี่ทายาและทำแผลให้แต่โดยดี วสันต์ใช้แอลกอฮอล์มาเช็ดรอบบาดแผลที่มีเลือดซึม ส่วนรอยช้ำก็ใช้ยาทาแก้ปวดเพื่อบรรเทาไว้ก่อน ท่าทางที่ดูทะมัดทะแมงของอีกฝ่ายทำเอาคนเจ็บลอบอมยิ้มใบหน้าคมที่จริงจังในยามทำอะไรแบบนี้เขาอยากเห็นมันบ่อยๆคล่องมือจังเลยครับ พี่เคยเป็นหมอเนี่ย จริงเหรอ ถามซ้ำพลางหลีตามองอย่างไม่อยากเชื่อสายตา พี่หยอกผมไหมเนี่ย พี่เป็นหมอจริงๆแต่ทำงานอยู่ในโรงพยาบาลไม่กี่ปีพี่เบื่อ ก็เลยออกมาทำสิ่งที่ตัวเองอยากทำมากกว่า แต่หมอกับช่างสักดูห่างไกลกันมากเลยนะครับ ความจริงพี่ชอบศิลปะมาตั้งแต่เด็กแล้ว แต่ว่าก็มีจุดเปลี่ยนที่ทำให้อยากเป็นหมอเนอะ แปลว่าต้องมีจุดเปลี่ยนที่ทำให้พี่ไม่อยากเป็นแล้ว บอกแล้วไงว่าเบื่อ พูดพร้อมกับใช้พลาสเตอร์ปิดที่รอยแผลตรงที่คอให้ พี่อยากเป็นหมอเพื่อคอยดูแลรักษาคนที่พี่รัก แต่พอถึงเวลาจริงๆมันก็เท่านั้น เตโชมองแววตาที่แฝงความเศร้าหมองก็จะเป็นฝ่ายเชยคางคนตรงหน้าขึ้นมา อย่าทำหน้าแบบนั้นสิ พี่เชื่อไหมว่าช่วงปลายปีที่ผ่านมา พี่เป็นคนที่ทำแผลได้เนียบที่สุดเลยนะ มีเรื่องบ่อยขนาดนั้นเลยเหรอ ก็มีบ้าง บางทีเรื่องมันก็มาหาผมเองอะ ไม่เจ็บตัวไปมากกว่านี้ก็ดีแล้ว วสันต์เอื้อมไปหยิบเสื้อผ้ามาให้ ใส่เสื้อผ้าได้แล้ว รู้ตัวไหมว่ากำลังโป๊ต่อหน้าพี่อยู่เนอะ ความจริง ริมฝีปากเลื่อนมากระซิบข้างหู ผมโป๊ได้มากกว่านี้อีกนะ เต <laughs> พี่ใส่เสื้อผ้าให้หน่อยสิ ผมบอกแล้วไงว่าแม้กระทั่งยกแขนก็ยกแทบไม่ขึ้นนะ พี่ต้องใส่ชั้นในให้ด้วยเหรอ อันนั้นผมใส่เองได้ เดี๋ยวพี่จะเขินเปล่าๆ <laughs> ดื้อจริงๆวสันต์หันหลังให้เพื่อให้น้องได้จัดแจงใส่ชั้นในให้เรียบร้อย หลังจากนั้นการแต่งตัวให้คนเจ็บจึงเริ่มขึ้น เตโชที่สวมเสื้อผ้าของเขานั้นน่ามองไม่หยอก ความจริงอีกฝ่ายไม่ใช่ผู้ชายตัวเล็ก ความสูงไล่เลี่ยกันน่าจะห่างกันไม่ถึงคืบ ช่วงไหล่กว้างแต่ช่วงเอวค่อนข้างลีน หุ่นดีมีซิกแพคบ่งบอกว่าเป็นคนที่ดูแลตัวเองในระดับหนึ่ง จะว่าไปทั้งรูปร่างหน้าตาแบบนี้คงเป็นที่สะดุดตาใครหลายคนแน่นอน รวมถึงเขาด้วย จริงอยู่ว่าในตอนแรกที่เจอกันแล้วสะดุดตาทันทีเป็นเพราะว่าใบหน้าของเตโชมีความคล้ายแฟนเก่า แต่มันก็เป็นเพียงแวบเดียวจริงๆ เพราะหลังจากได้พูดคุยทำความรู้จักกัน อีกฝ่ายต่างจากแฟนเก่าของเขา เรียกได้ว่าไม่มีตรงไหนเหมือนเลยสักนิด คนเป็นน้องมีความตรงไปตรงมามากกว่าเหมือนมีเรื่องที่เก็บเอาไว้ในใจก็จริง แต่ว่ายังดูออกง่าย ไม่โอเค ไม่อยากพูดถึงเรื่องอะไรก็บอกมาตามตรง การที่เปิดเผยความรู้สึกต่อกันแบบนั้น มันทำให้เข้าใจกันมากขึ้นเยอะเลย กระดุมเสื้อพี่มันติดยากเหรอครับ น้ำเสียงทะเล้นเอ่ยถามพร้อมกับก้มมองกระดุมเสื้อเชิ้ตที่ติดไม่เสร็จสักที พี่นั่งติดเม็ดนี้มานานแล้วนะ หรือความจริงไม่ได้อยากติด วันที่พี่เจอเตครั้งแรก กระดุมเสื้อเชิ้ตเตไม่ได้ติดตั้งสามเม็ด ช่างสังเกตขนาดนั้นเลย วสันต์ติดกระดุมเม็ดสุดท้ายให้จนเสร็จ เห็นแบบนี้แต่พี่เป็นคนใส่ใจรายละเอียดเล็กๆนะ อะไรอีกครับที่พี่ใส่ใจเกี่ยวกับผมอะ ไม่บอกหรอก เจ้าตัวว่าพลางผลาตัวออกมา ไปกินข้าวกันได้แล้วไม่หิวเหรอ หิวนะครับ หิวอย่างอื่นที่ไม่ใช่ข้าวด้วย เต หมายถึงเบียร์นะ พี่พอมีเบียร์สักกระป๋องไหมครับ ว่าพลางยิ้มแฉ่งให้เจ้าของบ้าน เวลาแบบนี้มันก็ต้องจิบเบียร์สักหน่อยไหม สงบอกว่าเตต้องงดแอลกอฮอล์ นิดหน่อยไม่เป็นไรหรอก เบียร์มันแอลกอฮอล์ต่ำจะตายนะครับนะ ขอสักกระป๋องนะ วสันต์มองคนที่ทำสีหน้าเหมือนออดอ้อนนั่นก็พลันใจอ่อน เขาพยักหน้ารับคำก่อนเดินนำร่างสูงมายังห้องครัวด้านล่าง แกงกะหรี่ที่อยู่ในหม้อถูกจัดใส่จานให้กับแขก ก่อนที่เจ้าบ้านจะเตรียมของตัวเองบ้าง คนโตกว่าเดินไปหยิบเบียร์ในตู้เย็นมาหนึ่งกระป๋องพลางวางตรงหน้าเด็กที่ทำสีหน้าดีนะถึงจะเห็นแบบนั้นแล้ว มันเคี้ยวมากแค่ไหนแต่ก็ต้องอดใจตัวเองเอาไว้ ยั้งมือไม่ให้เอื้อมไปดึงแก้มนั่น แต่โชจะรู้ไหมนะ ว่ากำลังแสดงท่าทีแบบไหนต่อหน้าเขาอยู่ เป็นไง เอ่ยถามคนตรงข้าม อร่อยไหม เตโชพยักหน้ารับทันที นอกจากจะเป็นช่างสักเคยเป็นหมอพี่ยังทำอาหารอร่อยอีกนี่มีอะไรที่ทำไม่ได้ไหมครับ เยอะอยู่นะสิ่งที่พี่ทำไม่ได้ แต่ถ้าอันไหนอยากทำแล้ว พี่จะทำมันให้ดีที่สุดเลย พี่เก่งอะ แต่ก็เก่งนะสำหรับพี่ อยู่ดีๆก็ชมกันอีกแล้ว คนเป็นน้องเอ่ยก่อนจะยกเบียร์ขึ้นจิบ พี่ยอมรับเถอะว่าพี่กำลังจีบผม มันเหมือนขนาดนั้นเลยเหรอ เหมือนมากอยู่ หรือถ้าพี่ไม่ได้จีบผมแล้วพี่จะทำเรื่องพวกนี้ไปทำไมครับเพราะดีใจเหรอ ว่าพลางเท้าคางมอง แต่พี่ดูไม่ได้ใจดีกับทุกคนนะ หรือเลือกปฏิบัติ คิดว่าไงล่ะ เนี่ยมันแปลกๆเห็นไหมเอาจริงๆนะครับ ถ้าพี่ไม่รู้สึกอะไรกับผมสักหน่อย พี่จะแสดงสีหน้าแววตาแบบนั้นออกมาทำไม หรือแค่อยากนอนกับผมเหรอ ผมเป็นพวกแยกเซ็กส์กับความรักซะด้วยสิ ถ้าพี่ชวนผมขึ้นเตียงผมก็ไม่ติดนะ แต่ทิ้งตัวนอนลงบนเตียงพี่ก่อนที่พี่จะชวนซะอีกนะ ประโยคที่เอ่ยออกไปนั้นทำให้ใบหน้าคมของคนน้องมุ่ยขึ้นมาได้ทันที วสันต์ทำเพียงมองและลอบยิ้มเท่านั้น สิ่งที่เขาคิดกับคนตรงหน้ามีหลากหลายความรู้สึก สนใจน่ะใช่แน่ เอ็นดูก็คงใช่เหมือนกัน ถึงขั้นอยากสัมผัสถึงทำเรื่องเกินเลยไหมก็ต้องยอมรับว่ามีบ้างในบางครั้ง สีหน้าแววตาและท่าทีหยอกล้อนั่น มันทำให้หวั่นไหวได้ไม่ยาก ตัวเตโชเองก็นับว่าตรงสเปคเขาเรียกได้ว่าเป็นคนที่ทำให้รู้สึกใจเต้นแรงได้หลังจากที่สูญเสียคนรักไป แต่ก็นะความสัมพันธ์ที่ฉาบฉวยมากๆก็ไม่ใช่สิ่งที่เขาต้องการ เพราะงั้นก็ยังคงบอกตัวเองให้ใจเย็นอยู่ พี่ไม่หลงกลผมเลยเหรอ สักนิดเลยก็ไม่เหรอ พี่ดูไม่หลงเตเหรอ พี่วสันต์ ดวงตาสีควันบุหรี่มองศพไม่ละ อย่าเล่นกับใจผมได้ไหมครับ พี่เปล่านะ ส่วนเตก็เลิกเอาเท้าเขี่ยขาพี่ได้แล้ว ไม่พูดเปล่าแต่มือเรียวจับเข้าที่ข้อเท้าของคนน้องเมื่อมันกำลังไล่ขึ้นมาสูงขึ้นเรื่อยๆใครกันแน่ที่เล่นกับใจ ผมอยากนอนกับพี่ หมายถึงนอนที่นี่ ผมค้างด้วยได้มะ ได้สิพี่ไม่ติดหรอก แต่อยากค้างก็ค้าง แต่บอกเพื่อนๆก่อนนะเขาได้ไม่เป็นห่วงนะ พี่ใจดีจัง ใจดีแล้วดีไหม มันก็ดีแต่พี่น่าจะหาทางเอาเปรียบผมบ้างผมอยากถูกเอาเปรียบบ้างอะ ถ้าพี่เอาเปรียบเตจริงๆ แต่รับไม่ไหวหรอก ลองดูก่อนสิ ผมอาจจะรับมือมันได้แบบสบายๆก็ได้นะ <laughs> เดี๋ยวเธอ หรือเด็กนี่ต้องโดนสักหน่อยจะได้รู้ว่ากำลังเล่นอยู่กับอะไร เอาเลยก็จบไปแล้วสำหรับตอนที่ห้านะครับ อันแน่เล่นกันไปเล่นกันมาเออ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวสักทีไม่หมั่นไส้ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้คุณนักเขียน Chaleeisis ด้วยนะครับเข้าไปคอมเมนต์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คุณนักเขียนกันด้วยนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนะถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ vatanabe ด้วยนะครับฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะ สวัสดีครับผม vatanabe ซัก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 ผ้ายัง
ยัง
กินกินกินข้าวยัง
ยัง
อาบอาบอาบน้ำยัง
ยัง
จะจะจะนอนยัง
ยัง
ดูดูดูคลิปยัง
ยัง
กดกดกดไลค์ยัง
ยัง
กดกดกด sub ยัง
ยัง
กดกดกดดิ่งยัง
ยัง
จะจะจะกดยัง
ยัง
เออไม่ต้องกด